ใหม่ๆก็ดี พอเขาแก่หน่อยทำทำไปเล่นกับเหล้าแทนเดียว อาตมาก็เคยเจอ
เคย
โยมคนหนึ่ง
ก็เคยหนีไปหนหนึ่งเรียกว่าเขาจะเลิกได้เขาก็เลิกไม่ได้
อ๋อ
ถ้าลูกสาวคนเล็กก็บอกแม่กลับบ้านแล้วเหอะ
โยมเคยหนีไปเหรอ
ก็เคยไป
เหรอ
ไปปลูกผักอยู่กับพี่สาวอยู่ตั้งนาน
สุดท้ายก็สงสาร
อ่าก็
หรือว่าเวรกรรมยังไม่หมดไม่รู้
ก็เป็นห่วงก็นี่แล้ววันนั้นก็โทรถามแกเรื่อย
อ๋อ
เพราะเราเคยอยู่ก็เคยดูแลเขา
แม่นะแม่สามี
อ่า
เนี่ย
ก่อนมาอยู่เขาใหม่ๆก็
อาตมาว่าไม่ว่าใครนะโยมต่อให้มีความสุขแค่ไหนนะถ้าเปลี่ยนชีวิตมาเป็นแบบนี้นะ สักเดือนหนึ่งมามองคนหนึ่งก็ยังรถเข็นแม่คนหนึ่งก็นอนป่วยอยู่เตียง ชีวิตก็อยู่แบบนี้ อาตมาว่า คิดมากอะ คิดจนไม่รู้ว่าจะคิดยังไงดี สุดท้ายก็ต้อง ก็ต้องวางความคิดไว้ไม่งั้นเราเองก็จะ ป่วย ใช่ไหม คิดหมดหรือยังโลกใบนี้ คิดหมดแล้วเนาะ
แรกก็ไม่กลับลูกบอกว่าแม่พ่อไม่มีใครแล้วนะย่าก็ไม่มีใครต้องกลับมาก็ต้องมาดูเขา ไปโรงพยาบาลหมอถามว่าใครจะดูแลลูกบอกว่าไม่
เดี๋ยวจะมาถามอีกหน่อย อะไรที่คำว่าชีวิตโยมคิดว่าสิ่งที่โยมโชคดีในชีวิตมีอะไรบ้าง เอาสักอย่างที่ว่าที่ว่าคิดว่าโชคดีชีวิตนี้
ก็ผู้คนเขาไม่ทิ้งค่ะคนแถวนี้เขาก็เห็นเราเขาก็ช่วยเรื่องกับข้าวกับปลา
อืม
แล้วก็หมุนมาให้เรื่อยแถวๆใกล้ๆบ้านเราเนี่ย
แล้วก็โชคร้ายที่สุดที่คิดว่าชีวิตนี้อย่าบอกว่าได้สามีนะ ถ้าได้แต่มาอย่าพาไปโยนหลังบ้านเลยเนี่ย ไหนลองบอกถ้าโชคร้ายที่สุดของโยมคืออะไร
ก็ไม่มีอะไรมาก <laughs> ก็พอ
อืม
หรือว่าเราสู้มาตลอดก็ไม่รู้ ไม่เคยท้อถอยอ่ะ
แล้วโยมคนภาคไหนเนี่ย
ก็ภาคอีสานอยู่อุดรค่ะ
ภาค อ๋ออึดหลายแท้จากนี้ อึด เห็นแล้วมันเขี้ยวอยากจะมอง มันเป็นศัตรูกันมาไม่รู้แต่ชาติไหนเห็นหน้าแล้วก็ เป็นไงทีนี้ กี่ปีแล้วเนี่ยเป็นมาเนี่ย
ก็สี่ปี
สี่ปี เนี่ยกินแต่เหล้าเนี่ยเหล้าเนี่ยโยมฟังไว้นะทำลายชีวิตคนเนี่ยมากทำลายครอบครัวมาก ทำลายอนาคตก็มาก และทำให้คนเจ็บป่วยพิการเยอะมาก ต้องออกธรรมสัญจรแล้วถึงจะรู้นะ อ้าวงั้นญาติโยมเดี๋ยวอาตมาจะช่วยให้โยมมาสักสามหมื่นนะไว้เก็บไว้ใช้เอาเงินมาสามหมื่น เอาไว้ จุนเจือไว้ยามจำเป็น นะ เอาวิทยุมา เอาเอาข้าวมาสักแปดลูก
ท่านคนให้ไว้สามหมื่นนะคะ
เออข้าวมาแปดลูก
กับขอบคุณท่านทุกคนค่ะ
เออเอาข้าวมาแปดลูก เออ เอาเอาขึ้นมาเดี๋ยวจะสอนวิธี หัดสวดมนต์ไหว้พระแต่คนอีสานส่วนใหญ่จะมีพื้นฐาน เรื่องการเข้าวัดรักษาศีลกันส่วนใหญ่นะแต่ไม่ใช่ทุกคนส่วนใหญ่ จะตามผู้เฒ่าผู้แก่ไป เดี๋ยวอ่านหนังสือได้ไหม
พอได้มั่งแต่ไม่
นี่อ่านว่าไง
ได้ค่ะ
อ่านว่าไง
พุทโธพุทโธ
พุท พุทโธนะเนี่ยเนี่ย สามโทเนี่ยพอแล้วพุทโธ พุทโธ พุทโธไปเรื่อยๆหัดกำหนดลมหายใจ หายใจเข้า พุทหายใจออกโธเวลาตอนนอนเนี่ย พุท โธแล้วก็พุทโธจนกว่าเราหลับไป แล้วใจจะสบายหรือ โยมบริกรรมได้ตลอดเลยนั่งตรงไหนก็พุทโธอยู่ในใจพุทโธ พุทโธไปนะ การกำหนดลมหายใจเป็นเบื้องต้นของการทำให้เรามี สมาธิ อยู่ที่ว่าเราจิตเราตั้งได้เมื่อไหร่ถ้าอยู่กับองค์บริกรรมได้เยอะ สมาธิก็จะ มั่นคงนะ แต่ถ้าโยม คิดเรื่องอื่นมากสมาธิก็จะไม่เกิดนะถึงต้องหัด หน่วงไว้กับพุทโธพุทโธ อ่านี่หนังสืออาแบ ทีนี้ แบมืออาแบมือ ทีนี้เวลา ฟังธรรมะเนี่ย จะมีสวดมนต์เลขหนึ่งเลขสองเนี่ยเนี่ย รีโมทใช้วิทยุแทนโทรทัศน์หนึ่งสองสวดมนต์ พอตั้งแต่เลขสามถึงสามร้อยแปดสิบเจ็ดเนี่ยบรรยายธรรม หลักสิบกดสองครั้งหนึ่งศูนย์ถึงเก้าเก้าหลักร้อยกดหนึ่งศูนย์ศูนย์ไม่ให้เกินสามร้อยแปดสิบเจ็ดบันทึกไว้ที่สามแปดเจ็ดนะเนี่ยนี่นี่สมองอยู่นี่ยาวออกนะ เวลาเปิดเนี่ย ปึ๊บ นี่เลขหนึ่ง จะสวดมนต์ถ้าญาติโยมไม่ประสงค์ที่จะเป็นเจ้าภาพทางวัดเราก็มีเจ้าภาพในการบวชพระนะท่านใครจะบวชก็แจ้งเข้ามาที่ศูนย์ เก้า สอง แปด เก้า สาม ศูนย์ สี่ ห้าห้า ศูนย์ เก้า สอง แปด เก้า สาม ศูนย์ สี่ ห้า ห้า ก็แจ้งเข้ามา สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็จะบวชพระถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระชนมายุเจ็ดสิบสองพรรษาในปีนี้นะ เอาละหนึ่งนาทีเนี่ยญาติโยมได้เห็นนะ เมื่อกี้อาตมาได้ตบไปแล้วครั้งหนึ่ง อยากจะ ตบอีกสักครั้ง หมั่นไส้ สุขภาพดีๆแท้ๆ กินเหล้า จนเส้นเลือด ตีบตันแตก ไม่ดูแลสุขภาพ และปล่อยให้ไขมันเยอะด้วย แล้วก็การพักผ่อนก็ไม่พอไปกินเข้า มันทำลายระบบร่างกายหมด พอเป็นขึ้นมา บอกไม่เกี่ยวก็ไม่ใช่ไม่เกี่ยว ภรรยาก็ต้องเกี่ยว และภรรยาก็ไปไปไหนไม่ได้ก็ต้องดูแล ครอบครัว ตัวเองก็ทำอะไรไม่ได้ คุณค่าก็หายไปหมด เห็นไหม ถ้ารู้งี้จะกินไหม กินไหม ถ้ารู้งี้กินไหม เหล้า เออ ตอบให้ถูก ไม่ถูกเดี๋ยวถูก เอาละ สมควรเวลา เออ พูดไม่ค่อยได้แล้ว ลิ้นจะแข็งไปด้วยนะ
ไม่ได้ยินก็เหมือนไม่
เอาละ สมควรเวลาเอาข้าวของนะ เนี่ย เดี๋ยวดูโยมยายเนี่ย เนี่ยแม่สามีด้วยนี่เป็นภาระทั้งสามีแล้วก็แม่ แปดสิบกว่าโยมดูเนี่ย ใครอยู่สภาพชีวิตแบบนี้ก็โอ้ย เนาะ ใครที่บอกอารมณ์ดีมาบางอยู่สภาพนี้สักสามเดือน ดีไม่ดีเป็นโรคซึมเศร้าก็ได้ เพราะว่าสิ่งแวดล้อมมันทำให้เราเศร้าหมอง มันทำให้เราไม่เบิกบาน เหมือนเรามองกองขยะเห็นไหม มันไม่มีทำให้เรามีความเจริญตา แต่พอเรามองสิ่งสวยงาม มันก็ทำให้เรามีความสุขหลักง่ายๆ เนี่ยถึงว่า ชีวิตคนเรา อยู่ด้วยกรรมจริงๆ อ้าว ก็ขอเจริญพรนะ